มาอเมริกากระเป๋า2ใบ มีเงินติดตัว 500 เหรียญเอง ที่บ้านก็อยากจะให้แบบมาอยู่ที่นี่แล้วก็มาเรียนรู้ พออยู่สักพักนึงก็จะเปิดร้านกันดีมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แบบว่าได้สูญเสียคุณแม่ไปอะค่ะ รู้ว่าแม่เนี่ยเขาอยากให้ขวัญมีความสุข มันก็ทำให้เปลี่ยนชีวิตไปเยอะนะ ขวัญก็รู้สึกว่าแบบขวัญต้องมีความสุขเพื่อแม่ สิ่งที่ภูมิใจมากก็คือหนังสือพิมพ์ LA Times เขามาทานที่ร้าน หลังจากหนังสือพิมพ์ลงเนี่ยก็มีคนตามมาทานเยอะ สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญ ขวัญเกล้าดิษปันจงนะคะ ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านรวมมิตรค่ะ อยู่บนถนนเมลโรด ที่บ้านก็ทำร้านอาหารนะคะ อยู่ใน catering เป็นเหมือนร้านอาหารโรงเรียนบดินทร์เดชา เพราะว่าที่บ้านนี่ทุกคนเรียนจบบดินทร์หมด มีร้าน 40 ปีแล้ว คุณย่าเป็นคนคิดสูตรทั้งหมด ได้ชิมอาหารค่ะ ได้รู้ว่าแบบมันต้องใส่อะไรบ้าง จบจากมหาลัยม.กรุงเทพค่ะ นิเทศศาสตร์ม.กรุงเทพ แล้วก็หลังจากจบมาก็มาอเมริกา เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ที่นี่คนหนึ่งพอมาถึงก็ก็ดีนะก็อยู่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เรามาอยู่ คือตอนแรกก็มาเรียนหนังสืออะค่ะ แล้วก็ไปทำร้านอาหารไทยทั่วไปใช่ไหม10 ปี เพราะว่าหาร้านอยู่อีก 2 ปี คำว่ารวมมิตรอะก็หมายถึงว่าเป็นเนื้อสัตว์ด้วย vegetarian ด้วย หรือว่าลูกค้าที่เป็นวีแกนก็สามารถที่จะทานได้ คืออาหารที่ร้านเนี่ยก็เป็นรสชาติที่ขวัญชอบกิน ส่วนใหญ่จะเป็นแบบกลมกล่อมรสจัดหวาน เปรี้ยวเค็มซอสที่เป็นไม่มีน้ำมันหอยน้ำปลา ถ้าเป็นเมนูที่แนะนำก็จะเป็น soft shell shrimp อะค่ะ เป็นกุ้งแบบเปลือกเขาจะบางๆ กินได้ทั้งตัวเลยอะค่ะ เป็นซอส dynamite sauce หวานๆ แล้วก็มีเผ็ดนิดนึง แล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆ ที่ร้านจะมี chicken wing มี 5 รสชาติ garlic wing hot wing dynamite wing orange wing แล้วก็ลาบ wing เพราะไก่ของเราเนี่ยเราใช้แบบไซส์ใหญ่สุด เป็นแบบจัมโบ้ค่ะ เมนูต่อไปก็ปลาซอสมะขาม เป็นปลาเบอร์ซิโน่ค่ะ ก็จะเป็นแบบปลาสดมาส่งให้อะไรเงี้ย ซอสมะขามนี่คือเป็นสูตรของที่บ้าน ขั้นตอนการทำก็เอาปลามาคลุกแป้งนิดนึง แล้วก็ทอด แล้วก็อุ่นน้ำมะขามอะค่ะ แล้วก็ราดลงไป เมนูต่อไปก็ข้าวผัดปูผัดไทยปู เราใช้ปูแบบปูที่ไซส์ใหญ่สุดเป็นก้อนๆนะคะอาจจะราคาสูงหน่อยแต่ว่าคุณภาพดี ก็อีกเมนูหนึ่งก็คือบะหมี่เป็ดค่ะ ก็จะใช้เป็ดครึ่งตัวเสิร์ฟกับ spinach แล้วก็มีซอส plum sauce นะคะ
Everything's always really good for a great price. I'm a big fan of the Tom Kha in particular.
First time here, I loved it. It all felt very fresh. It was very good.
I had the shishito peppers with garlic, what I order every time. It's my favorite dish.
It was delicious. I think the flavors were really authentic to Thai taste, but also had like a modern and unique twist to it.
We love trying new Thai spots, and this is definitely really up there in terms of quality of food and taste.
ช่วงเดือนเมษาพอดีมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แบบว่าได้สูญเสียคุณแม่ไปอะค่ะ โดยที่แบบกระทันหัน ตอนแรกก็รู้สึกแบบ depressed เพราะว่าเรามีแม่คอยอยู่ด้วยตลอดเวลา แล้วก็ให้กำลังใจเราตลอดเวลา แล้วก็แม่ก็จะเป็นคนที่แบบไปเดินตลาดด้วยตลอด ก็คือเช้าแค่ไหนแม่ก็ไปด้วยอะไรเงี้ย รู้ว่าแม่เนี่ยเขาอยากให้ขวัญมีความสุข มันก็ทำให้เปลี่ยนชีวิตไปเยอะนะ แต่ก็ยังมีเขาอยู่ในใจ ขวัญต้องมีความสุขเพื่อแม่ สิ่งที่ภูมิใจมากก็คือ เราได้ไปออกงานอีเวนต์งานหนึ่ง LA Food Bowl ที่ Rose Bowl อะค่ะ เราทำของ VIP แม่ก็ไปกินกับ VIP ไปพูดคุยบอกว่าเนี่ยเป็นอาหารที่ลูกสาวเป็นคนทำ ก็ดีใจที่เห็นเราประสบความสำเร็จด้วยตัวของเราเอง ความภูมิใจอย่างหนึ่งคือตอนช่วงเปิดร้านก่อนโควิดอะค่ะหนังสือพิมพ์ LA Times เขามาทานที่ร้าน โชคดีมากเพราะว่าหลังจากหนังสือพิมพ์ลงเนี่ยก็มีคนตามมาทานเยอะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากร้านรวมมิตรด้วยนะคะ อยู่ถนนเมลโรดห่างจากไทยทาวน์ประมาณ 10-15 นาที ไม่ได้ไกลจากช้อปปิ้งอย่างเช่น The Grove หรือว่าBeverly Center นะคะ ร้านเปิด 11 โมงครึ่งถึงบ่าย3ครึ่ง แล้วก็ 4 โมงครึ่งถึง 9 โมงครึ่ง แล้วก็เสาร์อาทิตย์เปิดทั้งวันค่ะ 11 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง